ค่ะน้องถนอมพร้อมแล้วค่ะ กับคารวะลุงหมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กับคารวะ ครูรู้ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อน้องถนอมวิไลศักดิ์ชื่อทางธรรมชื่อผ่องแสงสีอายุ10 ขวบอยู่ที่สปป.ลาวเป็นนักเรียนวิชารามขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ คือ หนูอ่ะ เป็นเด็กที่ชอบกินขนมมากๆจนฟันของหนูอ่ะผุเลยค่ะแล้วเวลาที่หนูช่วยแม่ ทำงานบ้านหนูก็จะ ขอเงินแม่ซื้อขนมบ่อยๆค่ะแล้วหนูก็ทำอย่างนั้นเรื่อยๆจนฟันหนูผุค่ะแล้วเมื่อวานก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูได้ไป รับจ้างหาเงินซื้อขนมกินเองค่ะ หนูไปรับจ้างเก็บถั่วเหลืองแล้ว ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งค่ะหนูก็ได้10 กิโล แล้วกิเลสหนูมันก็มาค่ะกิเลสหนูมันบอกว่าเราทำตั้ง2 ชั่วโมงครึ่งนะทำไมได้แค่นี้เองอ่ะได้แค่10 กิโลเองอ่ะ แล้วหนูก็สวนหมัดกิเลสมันไปว่าฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้ามัน ตอนนี้เองรู้แล้วใช่ไหมว่าการหาเงินมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เองคิดมันยากมากเลย แล้ว กิเลสหนูมันก็ยอมแล้ว หนูก็เอาเงิน ส่วนหนึ่งของหนูไปซื้อกินขนมแล้ว อีกส่วนหนึ่งของหนูหนูก็จะเอาเก็บไว้ไปซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องค่ะเพราะว่ารองเท้าของน้อง ขาดค่ะ เมื่อก่อนนะเวลารองเท้าของหนูหรือของน้องขาดหนูก็จะเอาเข็มมาเย็บแต่ของน้องตอนนี้มันขาดมากแล้วมันขาด เยอะมันก็เลยเย็บไม่ได้แล้วค่ะหนูก็เลยว่าจะเก็บเงินซื้อใหม่ซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องแล้วกิเลสหนูมันได้ยินกิเลสหนูมันก็มาอีกค่ะกิเลสหนูมันบอกว่า ให้แม่น่ะเอาเงินส่วนหนึ่งของแม่ มาบวกกับของเราเพื่อที่จะเอาไปซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องแล้ว หนูก็เลยสวนหมัดกิเลสมันไปว่า มันเองหยุดเถอะ เราจะต้องหาเงินซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องนะถ้าเรายังไปพึ่งแม่อย่างนี้ แล้วสักวันหนึ่งเรากับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันล่ะเองจะอยู่ยังไงแล้วกิเลสหนูมันก็เลยยอมค่ะหนูจะตั้งใจหาเงินซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องค่ะ จบแล้วค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับพี่ถนอมนะคะตอนนี้ต้องไม่เรียกน้องถนอมแล้วต้องเรียกพี่ถนอมเพราะว่าพี่ถนอมดูแลน้องอยู่นะคะ ไปเก็บถั่ว10 กิโลนี้ได้ค่าตอบแทนมาเท่าไหร่อ่ะลูก
ถ้าเป็นเงินบาทก็จะประมาณ 30 บาท
ถ้าเป็นเงินบาทก็30 บาทค่ะ
30 บาท2 ชั่วโมงนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะจนแบ่งได้สองส่วนใช่ไหม
ค่ะ
กี่ชั่วโมงนะเกือบ3 ชั่วโมง
ค่ะ2 ชั่วโมงครึ่งเกือบจะ3 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะประมาณชั่วโมงละ10 บาทใช่ไหมรองเท้ากี่บาทลูกที่จะซื้อรองเท้าประมาณกี่บาทคะ
ก็ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ60 กว่าบาท
60 กว่าบาทค่ะ
โอ้เนี่ยเดี๋ยวพี่ถนอมก็จะซื้อสามารถซื้อรองเท้าให้น้องได้แล้ว ภูมิใจไหมเราเก็บเงินแล้วเราจะไปซื้อของให้น้องเนี่ยภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากมากเลยค่ะ
แล้วเงินไปซื้อขนมไปกี่บาทแล้วใน30 บาท
6 บาทค่ะ
6 บาทอ๋อแบ่งมาให้ตัวเองด้วยก็ไปซื้อขนมให้เลี้ยงกิเลสให้กิเลสยินดีหน่อยใช่ไหม แต่ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้บำเพ็ญให้น้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องถนอมมีความคิดที่ดีมากๆเลยลูกเราได้แล้วเราก็ได้ฝึกเรื่องที่ดีมากนะต้องชมแม่ นาลีด้วยนะแม่นาลีให้ลูกได้ฝึกทำงานอ่ะน้องถนอมจะเป็นผู้ใหญ่ที่ในอนาคตไปน่ะน้องถนอมจะเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีมากเลยลูกเพราะว่าตอนนี้นี่หนูก็ ดูแลน้องได้แล้วน่ะ ไม่ใช่แค่พึ่งตนเองนะแล้วยังช่วยเหลือผู้อื่นได้แล้วก็คือช่วยเหลือน้องของเรานี่แหละนะคะ ส่วนการไปทำกิจกรรมการงานน่ะดีแล้วที่ทำให้เราได้เห็นว่ามันไม่ได้ง่ายนะ กว่าแม่จะเลี้ยงเรามาโตขนาดนี้แม่ก็ต้องทำตั้งหลายอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแม้จะต้องลำบากค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เอาเดี๋ยวน้อง ผู้ใหญ่ที่ฟังอยู่ในห้องนี้ก็คงรู้สึกเหมือนกันนะคะว่า แม่นาลีได้สอนลูกมาดีแล้วลูกก็ยังมี ส่วนของการที่ได้ฝึกฝนนะคะ ลำบากนี่แหละได้ทำงานในส่วนที่ลำบากนี่แหละเป็นประโยชน์กับน้องถนอมนะคะทำให้น้องถนอมอ่ะได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็มีความคิดแล้วก็มีความเข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำความดีเนี่ยได้ทำความดีแบบที่เราได้ใช้แรงกายเราทำนะต่อไปเราก็จะได้มีรองเท้าให้น้องรองเท้านี่ก็แล้วก็ได้เห็นมุมหนึ่งนะที่น้องส่งการบ้านมานะคะว่า มีการซ่อม ของที่มันยังใช้ได้อยู่น่ะเราใช้การซ่อมแซมไปก่อนจนมันใช้ไม่ได้ เราจึงจะสละออกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนี่เป็นการใช้ของอย่างคุ้มค่าน่ะมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ในครอบครัวเรานะลูกมันมีประโยชน์ไปถึงการที่เราไม่สร้าง ไม่สร้างขยะให้โลกอย่างรวดเร็วน่ะถ้าสมมติว่าใช้ไม่ได้ปุ๊บเราทิ้งปั๊บเนี่ยมันก็ไปเป็นขยะใช่ไหมคะแต่นี่เรายังใช้มาจนมันใช้จนมันแบบเสียหายจนเราซ่อมไม่ได้แล้วเราจึงหยุดใช้เอาให้เขาไปเป็นขยะ
ค่ะ
นี่เป็นการช่วยโลกได้อีกด้วยไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องในครอบครัวของเราอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะลูก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ป้าออนได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบพระคุณค่ะป้านิดหน่อย
ค่ะ โอ้ป้าออนได้ฟังแล้วป้าออนก็รู้สึกชื่นชมนะคะรู้สึกยินดีมากเลยว่าที่มี น้องถนอมนี่โตนะคะ <laughs> โตขึ้นแล้วรู้สึกก็ไปได้ไปทำงานแล้วก็ได้ไปใช้ ได้รู้ว่าการได้เงินมานี่มันยากเนาะกว่าจะได้มาแต่ละบาทนะคะก็ลำบากน้องก็จะรู้จักคุณค่า
ค่ะ
ของการใช้เงินนะคะจะได้ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะใช้ในสิ่งที่จำเป็น ป้าออนตอนเด็กๆป้าออนก็เคยเหมือนกันนะคะป้าออนไปรับจ้างร้อยยาจีน <laughs> ร้อยยาโอ้ยป้าออนทำงานทั้งวันเลยได้5 บาทค่ะสมัยนั้นนะป้าออนยังเด็กๆโอ้ป้าออนภูมิใจมากเลย <laughs> นะแล้วก็เก็บผักบุ้งไปขายค่ะอันนี้เป็นอาชีพของป้าออนนะเป็นอาชีพแรกๆเนี่ยก็คือช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยป้าออนจะไปเก็บผักบุ้ง ตามทุ่งนานะคะไปมัดขายก็จะได้ประมาณวันละ8 บาทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ1 บาทนี่ก็จะซื้อขนมเปียกปูนนี่ป้าออนจำได้ป้าออนจะซื้อขนมเปียกปูนเพราะว่า ใน1ห่อนะคะเขาจะแบ่งเป็น4 ชิ้นพอดีแล้วก็ห่อละ1 บาทนะมันชิ้นละสลึงนะคะ เพราะว่าพี่น้องของป้าออนมีอยู่4 คน ตื่นแต่เช้าเลยนะคะไปขายผักบุ้งขายผักบุ้งได้เงินมา8 บาท1 บาทนี่ก็ซื้อขนมและที่เหลือก็เอาไปเก็บใส่กระป๋องไว้ สิ่งที่ป้าออนภูมิใจมากก็คือ วันหนึ่งนะคะคุณแม่น่ะน้องไม่สบายมากไม่มีเงินซื้อยาแล้วแม่ก็ได้ไปแคะกระปุกออมสินของป้าออนไปซื้อยาให้น้องแม่พูดจนถึงทุกวันนี้แม่บอกว่าแม่ยืมหน่อยนะแค่ออกมาได้80 บาทในตอนสมัยนั้นนะคะแม่พูดว่ายืมเงินลูกตั้งแต่ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้จ่ายเลยแต่จริงๆแล้วแม่ก็จ่ายในเรื่องอื่นๆนั่นแหละแต่ว่ามันแม่ก็จะพูดถึงเรื่องตรงนี้ว่ามันมีครั้งหนึ่งซึ่งมันเป็นช่วงที่เราอัตคัดแล้วมันเป็นช่วงฉุกเฉินแล้วคุณแม่ได้ใช้เงินตรงนี้ค่ะน้องถนอมก็จะภูมิใจมากเลยนะว่าตัวเองก็จะได้ทำสิ่งดีๆอย่างนี้ช่วยเหลือคุณแม่นะคะอนุโมทนากับน้องถนอมลูกสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะน้องถนอมก็จะ เก็บเงินทำงานเก็บเงินเพื่อจะซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องค่ะ
สาธุลูก
นี่ว่ายังไงป้าเมย์นั่งยิ้มอยู่นะคะ
ค่ะก็รู้สึกชื่นชมนะคะรู้สึกชื่นชมน้องถนอมแล้วก็ชื่นชมคุณแม่ด้วยที่สามารถฝึกให้การที่เราจะฝึกให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงินน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะการที่อาจจะฝึกให้ลูกรู้จักแบบว่ารักโลกใช้ของอย่าง เขาเรียกว่าอย่างปานีตนะคะอย่างปานีตประหยัดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยค่ะ มันแม้ว่ามันเป็นการฝึกให้ลูกรักกันโดยที่แบบว่า มันซาบซึ้งอะค่ะ รองเท้าจากน้องถนอมนะคะ ไม่ใช่มีค่าแค่รองเท้าอะค่ะ ไม่ใช่มีค่าแค่เงินที่น้องถนอมคือมันมีค่าไปถึงหัวใจอะค่ะ มันจะเป็นความทรงจำที่ดีๆของเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า ประทับใจกับพี่สาวคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้อุตส่าห์ไปทำงานนะแล้วก็อุตส่าห์เนี่ย คือแบบว่าสามารถแบบรักน้องได้ถึงขนาดเสียสละนะคะแบบว่า เสียสละนำเงินที่แบบว่าแทนที่เราก็เด็กๆเนาะเขาก็มีกิเลสของเขาที่เขาอยากจะกินขนมที่อยากจะอะไรเงี้ยค่ะ แต่สามารถ มีความรักที่เหนือกว่านั้นที่จะนำเอาสิ่งที่ตัวเองได้มาเนี่ย มาซื้อรองเท้าให้น้องได้เนี่ยมันเป็นความรักที่แบบว่า มันซาบซึ้งใจอะค่ะมันจะไม่รู้ลืมอะค่ะมัน คือ แค่นึกถึงนะคะแค่มันก็ซาบซึ้งใจมากอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกมีความสุขนะคะรู้สึกปิติรู้สึกอยากจะเป็นน้องปุ้ย รู้สึกได้รับความรักจากพี่สาวที่แบบว่า ทุ่มเท ทุ่มเทเพื่อรองเท้าคู่หนึ่งของเราอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นการบ้านที่แบบ นำมาส่งแล้วแบบ มันเห็นถึงความรักอ่ะมันแล้วมันเป็นการ ที่แม่เนี่ยสามารถฝึกให้ลูกรักกันได้ขนาดนี้อ่ะ ก็ต้องชื่นชมแม่นะเพราะว่าแบบว่าจะมีพี่น้องที่รักที่การที่พี่น้องเราจะรักกันมากๆได้เนี่ย มันก็มาจากวัยเด็กที่เราได้อยู่ร่วมกันเราได้เสียสละให้กันเราได้มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบว่า คือเขาจะเป็นพี่น้องที่รักกันนะคะณที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่รองเท้าอ่ะมันเป็นมากกว่ารองเท้าอ่ะมันเป็นความรักความปรารถนาดีต่อกันนะคะก็ชื่นชมทั้งครอบครัวเลยที่เรา แล้ว มันมีเสน่ห์อะค่ะมันเป็นอะไรที่มันมีเสน่ห์ถึงบอกว่าโอ้โหซีรีส์ของเราเนี่ยนะ
ซีรีส์นี้มีน้ำตาไหมซีรีส์เรื่องนี้มีน้ำตา
ซีรีส์เกาหลีเนี่ย ใช่ใช่เป็นซีรีส์ที่แบบว่า มันได้น้ำตานะแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าโศกอะไรเงี้ยมันเป็นน้ำตาแห่งความแบบ มันบอกไม่ถูกอะมันซาบซึ้งใจแบบมันไม่ มันซาบซึ้งใจมันปิติยินดีมันทั้งมีความสุขมันทั้งแบบ มันบรรยายไม่ถูกเลยนะแบบว่าคือ ด้วยความที่ คือมันเห็นถึงหัวจิตหัวใจของพี่คนหนึ่งที่สามารถจะ คือเป็นหัวใจที่แข็งแกร่งแล้วเข้มแข็งมากที่จะมอบให้กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึกของเมย์นะเมย์รู้สึกว่ามันไม่ใช่รองเท้าอะมันยิ่งใหญ่มากมันยิ่งใหญ่กว่ารองเท้าเยอะเลยก็รู้สึกว่าขอบคุณน้องถนอมที่ นำการบ้าน ดีๆมาส่งนะคะแล้วก็จะติดตามแบบว่า ความเป็นมาเป็นไปของการที่มีเด็กๆที่มาลดกิเลส แล้วสามารถสร้างสิ่งดีๆแบบสิ่งนี้ให้กับโลกให้กับครอบครัวให้กับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดตามตลอดนะคะก็อนุโมทนาบุญกับน้องถนอมค่ะ
ค่ะน้องกราบขอบพระคุณป้ากิ่งแก้วค่ะ
ค่ะ
น้องถนอมได้เขียนเป็นบันทึกด้วยไหมลูกเวลาเราได้เขียนเนี่ย ได้เขียนบันทึกประจำวันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ลองฝึกดูนะลูกฝึกเรื่องการเขียนด้วย เรื่องการเขียนเขียนเหมือนบันทึกความคิดเราบันทึกไดอารี่อย่างเงี้ยคล้ายๆบันทึกไดอารี่นี่แหละแต่ก็คือบันทึกเรื่องที่เราส่งการบ้านในแต่ละวันก็ได้นะคะ เขียนเป็นบันทึกไว้ด้วยก็จะเป็น
ค่ะ
มันก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตของหนูนั่นแหละที่หนูจะทบทวนแล้วก็เก็บบันทึกไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ประโยชน์ได้อยู่แล้วเอามาส่งเป็นเรื่องของเหมือนผู้ใหญ่ก็กำลังทำบันทึกพุทธชนะทุกข์ของเด็กๆเดี๋ยวเราก็ฝึกทำด้วยฝากแม่นาลีนะคะช่วยถ้าเด็กๆมีเวลาทำได้เนี่ยเราก็ทำบันทึกของเด็กไปด้วยนะคะ
ค่ะ
รับทราบค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาน้องถนอมอนุโมทนาแม่นาลีน้องปุ้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่นิดหน่อยคะนาลีขอร่วมได้ไหมคะ
ได้ได้นาลีจะสอบเมื่อสักครู่นี้พี่หมูก็สอบขอสอบจบนะคะกุ้ง
อ๋อนาลีหมายถึงว่านาลีขอร่วมกันบ้านน้องถนอมแป๊บหนึ่งค่ะ
อ๋อได้ได้เชิญเลยค่ะ
ค่ะ น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนาลีวิไลศักดิ์ค่ะอายุ33ปีอยู่ที่สปป.ลาวเป็นผู้ปกครองของน้องถนอมน้องปุ้ยค่ะ คือ ในครอบครัวของเราตั้งแต่เรามารู้จักแพทย์วิถีธรรมนาลีเองก็จะพาเด็กเขาใช้ชีวิตแบบประหยัดเรียบง่ายค่ะอย่างเช่นเป็นเสื้อผ้าเราก็จะพากันแบบใช้ถ้ามัน เก่ามันขาดเราก็จะเอามาเย็บใส่จนกว่ามันใส่งานไม่ได้แล้วค่อยทิ้งค่ะอย่างรองเท้าอย่างนี้มันขาดแล้วเด็กเขาก็เห็นว่าเราพาเขาทำแบบนั้นเขาก็จะเอามาพากันเย็บค่ะแล้วก็ใส่จนกว่ามันขาดใช้งานไม่ได้แล้วค่อยทิ้งแล้วช่วงนี้รองเท้าของน้องปุ้ยอ่ะ หัวมันกุดค่ะแล้วก็ <laughs> มันขาดแล้วก็มันก็ยังใช้งานได้แล้วเราก็เห็นนะแต่ว่าเราก็ทำเหมือนไม่เห็นแต่ว่าก็จะดูว่ารองเท้าน้องเขาขาดแล้วเขาจะว่ายังไงเขาอยากได้อันใหม่ไหมแล้วมันขาดขนาดไหนเขาจึง จะพอใจ ใช้แล้วก็เขาก็จะทิ้งมันระดับไหนก็จะดูน้องเขาไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ไม่ได้ ยังไม่ซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องค่ะเพราะเราจะตามดูว่าเขารู้สึกยังไงเขาพอใจไหมในการที่ใช้รองเท้าที่ขาด แล้วทีนี้ น้องถนอมก็เมื่อวานน่ะน้องนาลีก็ตั้งนาลีตัดสินใจว่าครั้งแรกในชีวิตของนาลีแล้วกันที่ตัดสินใจให้น้องถนอมมาไปรับจ้างเก็บถั่วเหลืองแล้วก็น้องเขาก็ไปค่ะพอไปเสร็จเขาก็ดีใจว่าเขาได้เงินประมาณนั้นแหละที่เขารายงานแล้วล่ะค่ะเขาเอามาซื้อขนม แล้วไม่รู้ว่าวันก่อนๆเขาเห็นรองเท้าน้องเขาขาดไหมแต่พอเขาได้เงินมาแล้วเขาบอกว่าแม่รองเท้าน้องขาดเดี๋ยวหนูจะแบ่งเงินส่วนนี้ซื้อขนมส่วนนึงแล้วหนูจะเก็บไว้ซื้อรองเท้าให้น้องส่วนนึงแล้วนาลีก็คิดได้ว่านี่ระวันก่อนๆเขาเห็นไหมว่ารองเท้าน้องเขาขาดพอเขาได้เงินมาเขาเห็นว่า <laughs> รองเท้าน้องเขาขาดแล้วนาลีก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาคิดได้อ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะเราตัดสินใจถูกแล้วเราให้เขาไปรับจ้างเพราะว่าตอนแรกเราก็ยังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะเราคิดถูกหรือเปล่าเราให้เด็ก 10 ขวบไปรับจ้างเก็บถั่วตากแดดอย่างนี้แต่ว่าช่วงที่น้องเข้าไปมันก็ยังไม่ได้แดดค่ะมันเป็นช่วงเช้าน้องเข้าไปแค่2 ชั่วโมงครึ่งเองค่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ตัดสินใจถูกนะน้องเขาก็เห็นคุณค่าของเงินก็ประมาณนี้ค่ะครูขอบพระคุณ อาจารย์หมอเขียวขอบพระคุณครูทุกท่านที่สร้างองค์ประกอบนี้ให้พวกเราให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักใช้ชีวิตแบบประหยัดเรียบง่ายแล้วก็รู้จักคุณค่าของวัตถุที่มีในโลกค่ะขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ